สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ เราก็จะมา ทำบุญไหว้พระกัน
โอเคองุ่นอยู่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่วัด
เหรอคะนี่คือวัดอะไรคะ
วัดวัดอะไร
อ๋อนี่คือบรรยากาศวัด
วิวสวยมากเลย ตรงนี้อะ ตรงนี้วิวสวย
อันนี้คือวิวอะไรคะ
วิวที่วัด
วิวที่วัด อันนี้คือตอนเช้า อ่ะ อ่ะองุ่นบอกเพื่อนๆหน่อยข้างหลังองุ่นคืออะไรคะภูเขาอันนี้ชื่อวัดอะไรลูก
ไม่รู้
วัดสังฆทาน
อ๋อ
สาขาศรีราชา เอาวันนี้องุ่นทำอะไรมาวัดคะ
จะมาทำบุญ
มาทำบุญ แล้วทำอะไรทำอะไรมาถวาย ถ่ายรูป
เอา
นี่ไง อ๋อเดี๋ยวหนูไปดูข้าง
สังฆทาน
สังฆทาน
ว้าว
ว้าว
ใช่ไหม
อ่ะบ๊ายบายก่อน
อันนี้คือ
ขึ้นเลย
บายบาย
ไม่เห็นนะ